ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนการ์ดเกมทุกท่านนะครับผม <laughs> โปเกมอนโกและไม่โกนะครับผมรวมถึงเพื่อนๆที่รับชมเอาวีช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มี 3 นะครับผม นะครับ3สายน้ำแห่งนภานะครับผมแวะไป ชำระหนี้สินที่โลตัสมานะครับผมก็ <laughs> เสียตังค์เพิ่มอีกนะครับโอ้โห150ทอน3บาทนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวสักวันพรุ่งนี้นะเงินเดือนออกวันนี้แหละเงินเดือนออกแล้วนะวันที่1แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปลอง ซื้อนะครับเจ้ามิวนะครับออนไลน์ดูนะครับเผื่อจะได้มิวสายรุ้งกับเขาบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้ประการใดนะครับผมก็ ลองดูเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็สั้นๆนะเดี๋ยวเราจัดกันไป3ซองแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับสายน้ำแห่งนภานะครับผมเอาละครับผม เดี๋ยวลงคลิปต่อให้นะครับไม่รู้ว่าจะต่อจาก ROV นะครับรู้ว่าจะต่อจากโปเกมอนนะครับเพราะว่าโปเกมอนนี่มีค้างไว้หลายวันเลยนะครับไม่ได้ เปิดให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับผมโอเคครับโอ้โหการ์ดผมจะงอๆหน่อยนะ <laughs> ใส่กระเป๋ามานะครับผมโอ้โหตายเลยครับผมเอาละครับมา ดูกันตรงนี้น่าจะเป็นด้านหัวนะครับ มาครับโอ้ยมีอะไรมาก่อนครับเนี่ย กลิ้ง10ตัวอะไรวะเนี่ย คาชิชูดูจาก skill แล้วนะครับไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับผม แป๊บโอ้เป็นการเทรนเนอร์ครับการ support มาแล้วครับผมซานาครับซานามาอีกแล้วครับ <laughs> ซานามานี่ข้างหลังไม่ใช่ซานาแน่ครับ เฮ้ยแต่เหมือนจะมีสีแวบๆครับเหมือนจะเป็นตัว VV นี่ครับ เชียร์ให้ตัวเองลุ้นไว้ก่อนครับแวบ ยาคุเดะ นะครับผมเป็นตัวอะไรวะทำไมไม่เคยเจอวะเนี่ย นะครับเป็นธาตุไฟนะครับมีไว้ทำประโยชน์อะไรก็ไม่ทราบนะครับนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อครับตัวต่อไปครับ เฮ้ยมี V ครับ เฮ้ยมีขอบทองครับเฮ้ยมีสายวิงวิงครับ กลัวจะเป็นวิงวิงธรรมดานะสิครับผมเป็นธาตุอะไรไม่รู้ครับดำๆครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับ ดูต่อครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ใบหลังครับลัคกี้ <laughs> แฮปปี้นัสครับ อันนี้ใบหลังครับเป็นแฮปปี้นัทนะครับผมตกใจหมดนะเอาละครับเดี๋ยวมาดูใบ ข้างหลังอีกใบหนึ่งครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับสรุปก็คือพื้นฐานครับเป็นการ์ดพื้นฐานเป็นเจ้า โอ้โห น่าจะเกลือครับผมได้วิงวิงไปครับการ์ดฟอยล์นะครับผม เลจิดราโกเหรอครับมันคือตัวอะไรวะทำไมเราไม่รู้จักเนี่ยโอ้โห ซองแรกครับซานาการ์ด support มาอย่างนี้นี่ก็ได้ลุ้นเลยครับ <laughs> โอ้โหไปไกลเลยครับผมนี่ครับขอไปด้วยนะครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะเอาละครับ มา ดู แผ่นที่2กันดีกว่านะครับผมในซองที่2ครับเราจะมีตัวอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับก็อันนี้แกะกล่องใหม่เลยนะครับพี่พนักงานที่โลตัสนี่ใจดีมากครับแกะกล่องใหม่ให้เลย เขาถามว่าซื้อไปให้หลานเหรอครับอ๋อเปล่าครับผมเป็นการ์ดไว้สะสมนะครับผมสำหรับคนแก่นะอายุประมาณ40อัพนะครับ <laughs> ใครเกิดช่วง นะยุค90ก็จะอายุประมาณผมนะครับ โอเค บาโอกทีอีกแล้วนะครับผมจากรอบที่แล้วผมได้ร่าง1ไปรอบนี้ได้ร่าง2นะ นะครับสวยดีครับ เฮ้ยข้างหลังมีวิ้งวิ้งเหมือนกันนะเนี่ยแอบดูเนี่ยนะครับปั๊บลัคกี้อีกแล้วครับเป็นร่าง1ไปเลยครับเอ้ยแต่ว่าสวยครับน่ารักเป็นเหมือนภาพวาดเลยครับ ข้างหลังมีวิ้งวิ้งครับโอ้น่าจะเป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดานะครับผม นุยโคคุมะครับหมีอีกแล้วนะครับมา ครับ โอ้โหเป็นสีเหลืองอีกแล้วครับเพื่อนๆด้านหลังเทรนเนอร์เป็น หน้ากากจากโลกวิญญาณครับ มาดูกันครับว่า ใบ ลุ้นของเราเนี่ยโอ้โหเป็นการ support แน่เลยครับเป็นการพื้นฐานอีกแล้วครับแล้วก็เป็นเลจิเอเลคิเหรอครับ <laughs> โอ้ได้การ์ดฟอยล์มา2ใบที่แบบ แหมมันไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับเพื่อนๆครับโอ้แล้วดูใบที่3นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้เป็น การ์ดพื้นฐาน2ใบเลยครับนู่นครับไกลๆนู่นครับโอ้กล้องซูมหน่อยครับ แล้วคราวนี้ครับเหลืออีกใบสุดท้ายแล้วครับเรามาลุ้นกันนะครับผมในอีกสัก 2-3 นาทีสุดท้ายนะครับว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับในซองนี้นะ มีอะไรให้ลุ้นนะครับผมเดี๋ยวผมสลับ จากข้างหน้ามาไว้ข้างหลังก่อนนะครับ จากข้างหลังสิครับไปไว้ข้างหน้านะเพราะว่าใบสุดท้ายจะได้เป็นการ์ดฟอยล์นะครับระดับ HR เลยนะ <laughs> High Definition ไม่ใช่นะครับ โอ้ระดับ Hyper Rare นะครับ บาคุกาเมสนะครับผมไปครับ Puzzle ครับโอ้ย Puzzle มาอย่างนี้เราได้ของดีแน่ครับข้างหลังโอ้โหแต่เหมือนจะไม่มีอะไรครับ <laughs> ฟีจิซิโอครับฟีจิโอครับโอ้เรียบร้อยครับแซนครับแล้วใบสุดท้ายเนี่ยนะครับ เป็นเกลือเต็มๆครับเทือกเขาแห่งพายุครับ โอ้โหรอบนี้ครับ3ซองครับ เกลือจัดๆครับรอบนี้ เพื่อนๆครับหมดก็ประมาณไป150นะครับทอน3บาทนะครับก็ <laughs> ตามนี้เลยครับผม โอ้โห ตายครับมีการ์ดฟอยล์มาแค่2ใบนะครับแล้วก็เป็นการ์ดพื้นฐานด้วยนะครับ เลจิเอเลคินะครับเลจิเอเลคิครับแล้วก็เลจิดราโกนะครับผมได้การ์ดฟอยล์มา2ใบนะครับก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับผมขอจบไว้เลยนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้รับเกลือไปเต็มๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม สวัสดีครับ